มา
ตายแล้วตายแล้วไอ้น้อง
มีอีกมีอีกพี่มาบึมเลย
ให้ให้พี่ยิงเองเดี๋ยวพี่สอนไอ้น้อง
โอเคครับพี่พี่ไหนจัดมา
ไอ้พวกใจกล้ามันตายหมดแล้วน้องไปเลยพี่เก็บสามแล้วพี่เก็บสามแล้ว
สวยครับพี่ มีคนอ๋อระเบิดพี่
ไอ้น้องอย่าแบบงองแงเดี๋ยวพี่เล่นโชว์ ทุกคนดูไว้ ยึบระหว่างที่มีควันเนี่ยเราควรชาร์จเข้าไปเลยครับ
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
ข้างหน้า หนึ่งตัว
แตกหนึ่งพี่
สองตัว เออ
หนึ่ง
เออ
เอาพี่อ๋อผมโดนระเบิดแตกอะพี่
เขาเข้ามาชุบเร็วเขามาชุบเร็ว
แตกพี่แตก
เออนั่นแหละใช้ควันใช้ควันแล้วตอนนี้แหละจังหวะชุลมุนเข้ามาชุบเข้ามาชุบ โอ้ต้องให้สอนด้วยดู นะชุบชุบอ่าก่อนควันหมดอย่างนั้นแหละน้อง อย่างนั้นเลยเอา
สวยสวย
ชาร์จนี่
พี่หลังพี่หลังเจ็บเลย
เอ้ยอย่าสั่ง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 ตอนนี้ เราค้ำอยู่เราค้ำอยู่
มีระเบิดพี่โอ้มองไม่เห็นเลย
ยิงยิงยิงให้หมดยิงให้หมดลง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  ลง ยิงหนึ่ง ยิงสอง ปัก อันนี้อะไรยิงสามพี่เก็บหมดพี่เก็บหมดไอ้น้องเฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์นี่ไง
ชุบชุบชุบพี่ชุบชุบชุบพี่
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่มันเยอะมันเยอะ
ได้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 พี่พี่
มึงเงียบปากดิ